โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft กันนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะทำอะไรกันเราก็ลืมแล้วนะครับ แล้วเราก็จะไปดูผลผลิตข้าวของเรานะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างเพื่อเราจะได้เอาข้าวไปล่อวัวนะครับ ซึ่ง เอ่อ จากครั้งที่แล้วได้เราได้ปุ๋ยมาสองอัน โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มนอนกันเลยดีกว่า ทำไมนอนไม่ได้เนี่ย อึ๊บ โอเคนอนได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว ขอเวลาสักครู่นะครับ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่ เดี๋ยวผมไปดูพรมว่าพรมมันทำยังไง อันนี้ผมขออนุญาตนะ พรมมันทำยังไง แป๊บหนึ่ง มันจะทำพรมอ่ะ พรมมันทำยังไงอ่ะ อืม พรมมันทำยังไงนะ วิธี เออ นี่ไงพรม เนี่ยพรม พรมวิธีคือ วิธีครับพรมมันทำยังไง ห้า วิธี เนี่ยพรมมันทำยังไงเนี่ย อืม พรมมันทำยังไงล่ะ ลืมแล้ว แต่เราจะไม่โกงนะ เราจะเอาไปคืน โอเค เรากลับเป็นโหมดเดิมดีกว่า เฮ้ย อึ๊บ อ่ะ เรียบร้อย โอเค โอเคละ เอ้ย เฮ้ย ชึบ โอเค มาดู เรามาดูซิ ผลผลิตของเรา เฮ้ย ก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ ถือว่าใช้ได้ดีเลยนะครับ ชึบชึบ อืม แล้วก็ ชึบชึบ โอเค แล้วก็ขยายพืชพันธุ์ ฟึบฟึบ โอเค เฮ้ย ข้าวนี้โตละ อุ้ย อุ้ย ได้เมล็ดตั้งสามอันเลย ชึบ อือหือ ริมน้ำนี่มีอะไรไหมเนี่ย ไม่น่ามีอะไรเนาะ เพราะเดี๋ยวเราก็ไปเก็บดอกไม้นะ ดอกไม้มี แล้วต้องการปุ๋ย เพื่อเราจะได้เอ่อมีอาหารกินไปตลอดชีวิตนะ นี่แหละ ที่ผมบอกไป นะ ที่ผมบอกว่า อะไรวะ ที่ผมบอกว่า เก็บดอกไม้เหมือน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 ได้กินอาหารไปตลอดชีวิตอะ ก็คืออธิบายว่าก็คือ แบบว่าเราเก็บดอกไม้มาแล้ว แล้วเราก็เอาไปหมักเป็นปุ๋ย พอเราได้ปุ๋ย เราก็เอาเอาไป เอาไปทำให้ข้าวเจริญ ก็คือทำให้มันเจริญเติบโต พอข้าวโตเนี่ย พอข้าวโตก็เอาไปให้พวกวัว พวกแกะ อ่ะ แล้วแล้วแล้วพวกวัวพวกแกะเนี่ยมันจะ ผสมพันธุ์กัน แล้วมันก็จะมีวัวเพิ่ม แล้วเราก็ได้อาหาร พอมันโต นี่ พอมันโตเราก็ฆ่าวัว ฆ่าแกะ นี่ฉลาดสุดยอด จีเนียส จีเนียสสุดๆ